สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาตัดท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ ส่งลูกค้านะคะ ข้อตาละหนึ่งบาท ท่อนละสองข้อตา ท่อนหนึ่งก็สี่บาท มีเก็บปลายทางไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ของเราข้อตาสวยๆ เป็นยอดนะคะเป็นยอดนะคะข้อตาสวยๆค่ะ ของเรามีสิงคโปร์ด้วยนะคะ สิงคโปร์ข้อตาละสองบาท ท่อนละสี่บาท ข้อดีของสิงคโปร์คือต้นใหญ่ น้ำเยอะ หวาน นุ่มลิ้น ส่วนสุพรรณ หวานหอม ปลูกแตกกอปลูกแบบเชิงพาณิชย์ก็ได้ ปลูกแบบไว้รับประทานก็ได้ ของเราปลูกเองนะคะ ปลูกเองขายเอง น้ำตาลอ้อยก็มี น้ำอ้อยก็มีส่ง พันธุ์ก็มีส่งนะคะใครสนใจติดต่อได้ ไร่อ้อยคั้นน้ำจิตติมา ศูนย์หกสอง สองสามห้า เก้าเจ็ดแปดเจ็ด ไอ ดี ไลน์ เจ ไอ ที ที ไอ เอ็ม เอ เก้าเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ